สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน มีเพื่อนถามเรื่องบ้านเข้ามานะคะ วันนี้แอนก็เลยมีคลิปวิดีโอมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ ขณะนี้เราก็ได้ทำการ closing home เรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเงินเซ็นเอกสารเป็นเจ้าของแล้วก็รับกุญแจมาแล้วค่ะ เมื่อ สาม วันที่แล้วนะคะ และขณะนี้เราก็เรียกช่างมาดูและตีราคาของ renovate ห้องน้ำใหม่ เปลี่ยนขอบหน้าต่างแล้วก็ทาสีด้วยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เรามาดูความแปลกประหลาดของเจ้าของเดิมค่ะ
หนึ่งสอง
มีล็อกประตูหน้าบ้านถึงห้า
สามสี่
ตัวค่ะ เพื่อนรู้ไหมว่าเขาล็อกไว้ทำไมเยอะแยะ
ประตูนี้มีห้า มีห้าอันนี้เราจะต้องเปลี่ยน ลูกแอนจู what วันนี้แอนจูก็มาด้วยจ้า
แองเจลมาบ้านหลังนี้สายตาแปลกๆค่ะเพื่อนๆ นางไม่กล้าเข้าไปในห้องนี้เลยค่ะ นางได้แต่นั่งมองนะคะ และสามีก็เรียกเข้าไป นางก็ไม่กล้าเข้าไปค่ะ หรือว่านางเห็นอะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้คะ แอนก็แอบคิดอยู่แต่ในใจค่ะว่านางเจอผีหรือเปล่า หรือเจ้าของบ้านเดิมเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีที่แล้วค่ะ
It's interesting that she doesn't want to come over here.
She's a แก
So the kitchen's pretty good. I think, uh, one thing I noticed here.
และขณะนี้ช่างก็เช็คดูขอบหน้าต่างและก็ห้องน้ำค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเพราะบ้านหลังนี้เก่ามากเลยค่ะ อายุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราจะมา closing home นะคะ เราก็ต้องให้วิศวกรมาเช็คดูห้องใต้ดินด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นกฎหมายของที่นี่เลยนะคะ เพราะความปลอดภัยค่ะ ถ้าเราไม่ให้วิศวกรมาเช็ค เราก็ไม่สามารถที่จะ closing home ได้ค่ะ
So yeah, I mean,
มาค่ะ เดี๋ยวแอนจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะปิดบ้านหรือว่าจ่ายเงินซื้อบ้านหลังนี้นะคะ มันยุ่งยากมากเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าเนาะ เราต้องทำหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นหลังคานะคะ ซึ่งที่อเมริกานี้ก่อนที่เราจะซื้อบ้านก็จะมีวิศวกรเข้ามาตรวจเช็คนะคะ และวิศวกรท่านนี้ก็ให้เราเปลี่ยนหลังคาใหม่ทั้งหมดทั้งหลังเลยค่ะ
มามีบอกให้ขึ้นไปข้างบนหนูไม่ขึ้นนะลูก หนูขึ้นกระไดไม่เป็นใช่ไหม
ก็เป็นเงินที่สิบเค
เจ้าขึ้นกระไดไม่เป็น
ขึ้นนะคะ แต่เราคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ เขาก็จะจ่ายคนละครึ่งกับเรานะคะ และในส่วนของชั้นใต้ดิน วิศวกรก็ให้เราใหม่ค่ะ โดยทำผนังชั้นใต้ดินให้แข็งแรงขึ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ในบ้านค่ะ และเราก็จ่ายค่าวิศวกรด้วยนะคะ และตรงนี้เราก็มีเจ้าของบ้านเดิมค่ะ ได้ทำการจ่ายคนละครึ่งกับเราค่ะ